จะถึงจุดลดระดับแล้วนะครับ
Good afternoon,
การลดระดับจะมีทั้งหมด สาม วิธีด้วยกัน วิธีที่ หนึ่ง คือการลดระดับแบบมีเงื่อนไข
Victor Yankee Charlie, hello, identified
วิธีที่สอง คือการลดระดับแบบไม่มีเงื่อนไข วิธีที่ สาม คือการลดระดับโดยใช้ วี เอส
Lima, turn right to Torpa.
ผมจะทำการลดระดับลงไปที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตนะครับ
three
ขั้นตอนการลดระดับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ไปหมุนปุ่มปรับความสูงลงไประดับที่เราต้องการ รอให้เครื่องบินใกล้ถึงจุดลดระดับก่อนนะครับ
Seven Alpha Kilo, arrival on one three one decimal one five zero.
ทำการคลิกซ้ายที่ปุ่มปรับระดับความสูง เพื่อทำการลดระดับแบบมีเงื่อนไขครับ ข้อความที่แสดงความเร็วจะเปลี่ยนเป็น ที เอช อาร์ idle และข้อความที่แสดงโหมดความสูงจะเปลี่ยนเป็น ดี อี เอส หรือการลดระดับแบบมีเงื่อนไข การลดระดับแบบมีเงื่อนไข คือการลดระดับตามที่ระบบคำนวณมาให้ โดยความเร็วลดระดับจะสัมพันธ์กับความเร็วของเครื่องบิน และความสูงที่กำลังบินอยู่ในขณะนั้น หากมีการลดระดับความเร็วในขณะที่กำลังลดระดับแบบมีเงื่อนไขอยู่นั้น ระบบจะทำการยกเลิกการลดระดับทันที แล้วระบบจะรอจนกว่าความเร็วจะคงที่
Direct to Tango
ระบบถึงจะทำการลดระดับต่อไป
Bravo Jet and flight level
การลดระดับแบบไม่มีเงื่อนไข สามารถทำได้เหมือนกับการลดระดับแบบมีเงื่อนไข หนึ่ง หมุนปุ่มลดระดับลงไประดับความสูงที่ต้องการ สอง เปลี่ยนจากคลิกซ้ายเป็นคลิกขวา ที่ช่องแสดงโหมดความสูงจะเปลี่ยนเป็น โอ พี ดี อี เอส คือการลดระดับแบบไม่มีเงื่อนไข การลดระดับด้วยวิธีนี้เราสามารถทำการลดความเร็วของเครื่องบินลงได้ และอัตราความเร็วในการลดระดับจะไม่เปลี่ยนแปลง โดยระบบจะคำนวณอัตราความเร็วในการลดระดับมาให้ โดยใช้ความเร็วสุดท้ายของเครื่องบินก่อนที่เราจะคลิกขวาที่ปุ่มปรับระดับความสูง มาใช้คำนวณอัตราความเร็วในการลดระดับ วิธีที่ สาม คือการใช้ วี เอส ในการปรับระดับ เหมือนตอนที่เรากำลังจะ take off นะครับ หนึ่ง ปรับระดับความสูงลงไปในระดับที่ต้องการ สอง ปรับ วี เอส ไปที่อัตราความเร็วการลดระดับที่เราต้องการครับ สาม ทำการคลิกขวาที่ปุ่ม วี เอส ตัวหนังสือที่แสดงความเร็วจะเปลี่ยนเป็น Speed ส่วนโหมดที่แสดงความสูงจะเปลี่ยนเป็น วี เอส และตามด้วยอัตราการลดระดับที่เราต้องการครับ
Lufthansa nine eight seven six, clear to identified, maintain flight level One zero direct Kilo Makazu.
เมื่อลดระดับลงมาใกล้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตนะครับ เราก็จะไปทำการกด Active Approach ที่หน้าจอ Approach
Alaska eight, contact approach one two five point five.
เป็นการยืนยันการใช้ความเร็ว
Good night.
one seven five five, Alaska eight.
Approach ที่ ระบบคำนวณมาให้นะครับ
United sixteen sixty-two, flight one eight zero.
ทั้งนี้ต้องดูด้วยนะครับ ว่าความเร็วคลี น
one eight zero, United
ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบ หรือเปล่า เพราะว่าเราจะลงไปต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ฟุตนะครับ กดปุ่ม Press ไปที่หน้าจอ ดี อี เอส ครับ ที่หน้าจอนี้จะมีปุ่มคำสั่ง Active Approach ขึ้นมานะครับ ให้เรากด สอง ครั้งนะครับ เป็นการ Active Approach เครื่องบินก็จะลดความเร็วลงไปที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ตามที่ระบบ Approach คำนวณไว้นะครับ
Approach forty-five sixty-one, five thousand.
A T forty-five sixty-one, near approach, good evening.
รอให้ความเร็วลดลงไปจนถึงแถบสีชมพูตัวนี้นะครับ เราถึงจะทำการลดระดับต่อไปที่ แปดพัน ฟุตครับ
United sixteen sixty-two, contact approach one two five point five.
one two five point five, United sixteen sixty-two.
Alaska correction A T forty-six sixty-eight, turn left heading zero four zero, back to the final.
zero four zero, United forty. Approach United sixteen sixty-two with you five thousand.
Uh, one two five five, please.
ความเร็วลดลงมาถึงจุดที่กำหนดไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการลดระดับลงต่อไปครับ ผมจะลงไปต่อที่ แปดพัน ฟุตนะครับ บางท่านอาจจะลดลงไปต่ำกว่านี้ตาม flight plan ที่ท่านสร้างไว้
forty-five sixty-one, flighting one eight zero.
ก็ได้นะครับ แต่พอดี ว่าในการบินครั้งนี้ผมไม่ได้สร้าง
one eighty forty-five.
flight plan อะไรเลย ก็เลยจำเป็นต้องลดระดับรอเพื่อเอาไว้ติดต่อ เอ ที ซี ครับ เพื่อจะได้ทราบว่า เอ ที ซี จะให้ลงที่รันเวย์ไหน แล้วเดี๋ยวจะลดระดับลงไปตามที่ระบบคำนวณมาให้เพื่อลงไปที่รันเวย์นั้นๆครับ
forty-six sixty-eight, turn right heading zero nine zero.
zero nine zero, eight forty-six sixty-eight.
ตอนนี้ผมลงมาอยู่ที่ หกพัน ฟุตแล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะติดต่อกับ
A T forty-six thirty-three, contact approach one two five point five.
เอ ที ซีที่สนาม บินเชียงใหม่ เพื่อขอทราบรันเวย์ที่จะทำการร่อนลงนะครับ
twenty-five and a half, A T forty-six thirty-three. Bye-bye, Mercury thirty-five sixty-five, descend and maintain five thousand and reduce speed to two one zero.
Down to five thousand, thirty-five.
ตอนนี้ทราบแล้วนะครับว่ารันเวย์ที่จะใช้ร่อนลงคือรันเวย์ที่ สามสิบหก ครับ ไปที่ เอ็ม ซี ดี ยู หนึ่ง จากนั้นกด Flight Plan จากนั้นกดที่หน้าสนามบินปลายทาง กดที่คำสั่ง Arrival กดเลือกรันเวย์ที่เราต้องการจะร่อนลง ที่หน้าจอ Flight Plan จะมี Intersection ที่ใช้ทำการร่อนลงแสดงขึ้นมาครับ ต่อมาให้กรอกข้อมูลที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการร่อนลงที่หน้าจอ Approach ครับ ได้แก่ค่าความกดอากาศที่ เอ ที ซี แจ้งมาให้ อุณหภูมิ ความเร็วและทิศทางลมที่อยู่เหนือสนามบินครับ ค่าต่างๆเหล่านี้เราสามารถฟังได้จากระบบ เอ ที ไอ เอส ของสนามบินนั้นๆครับ ถ้ามีข้อมูลที่ต้องทำการกรอกก็กรอกเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ปล่อยทิ้งไว้ จากนั้นมาใส่จุดตัดสินใจสุดท้ายในการร่อนลงนะครับ ผมใส่ไป สองร้อย ก็คือ สองร้อย ฟุตนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการร่อนลง โดยใช้ระบบ ไอ แอล เอส ครับ ที่รันเวย์ สามสิบหก ทำการลดระดับเครื่องบินลงไปตามที่ระบบได้คำนวณไว้ครับ คือ สามพันห้าร้อย ฟุต จากนี้การลดระดับผมใช้โหมด โอ พี ดี อี เอส นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการลดความเร็ว เพราะว่าความเร็วตอนนี้อยู่สูงกว่าที่จะเปิดแฟลปได้ครับ เพราะฉะนั้นผมต้องทำการลดความเร็วลงเอง วิธีก็คือคลิกขวาที่ปุ่มควบคุมความเร็ว แล้วหมุนความเร็วลงไปในระดับที่เราต้องการครับ ค่อยๆลดความเร็วลงนะครับ อย่าไปลดความเร็วรวดเดียว เพราะอาจจะทำให้เครื่องบิน stall ได้นะครับ ดูที่จอ เอ็น ดี นะครับว่าตอนนี้เครื่องบินของเราบินตรงทางหรือยัง เมื่อตรงแล้วก็กดปุ่ม แอล เอส ตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดสัญญาณ ไอ แอล เอส จุดสำคัญจุดหนึ่งของ Extended นะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปกรอกความถี่ ไอ แอล เอส เองนะครับ รวมทั้งค่า cross ด้วย เพราะว่าเมื่อเราเลือกใน Flight Plan ว่าเราจะลงที่รันเวย์ไหนปุ๊บ ระบบก็จะทำการตั้งค่าความถี่และค่า cross ของรันเวย์นั้นมาให้เลยครับสำหรับการร่อนลงครั้งนี้นะครับ ผมจะแสดงความเที่ยงตรงของ Airbus X Extended ที่มีเหนือกว่า Airbus X ธรรมดานะครับ จะคอยดูนะครับ ผมจะทำการ Auto Land ครับ โดยที่ไม่ปลด Autopilot ออก ตอนนี้ผมได้เรียก Flap หนึ่งออกมาแล้วนะครับ ผมก็หมุนความเร็วลงไปที่ Flap สอง เพื่อรอเรียก Flap สอง ครับ เมื่อความเร็วลงมาถึงจุดที่กำหนดนะครับ ผมก็จะทำการเรียก Flap สอง
All right, zero nine zero, nine
One
เตอนนี้เรียกแฟลปสองออกมาแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่ทำการไปหมุนลดความเร็วนะครับ ผมจะไปคลิกซ้ายที่ปุ่มควบคุมความเร็วนะครับ เพื่อให้ระบบเข้ามาควบคุมความเร็วแทนครับ
nine twenty-six, turn right heading one eight zero, descend and maintain five thousand.
Right one eight zero, descend maintain five thousand.
สังเกตที่จอ เอ็นดี นะครับ จะมีลูกศรสีขาวใหญ่ๆอยู่ ที่ลูกศรนั้นหมายถึงว่าหัวรันเวย์อยู่ทางไหนนะครับ
forty-six fifty,
และจะมีแถบสีชมพูนะครับซึ่งเป็นแถบของ
descend and maintain six thousand, then reduce speed to one
สัญญาณ ILS นะครับ ให้เราดูสองตัวนี้นะครับ เมื่อใกล้กันปุ๊บเราก็กดปุ่มล็อกครับ
nine twenty-six, contact approach one two.
จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือที่แสดง Nerve มาตลอดนะครับ จะเปลี่ยนเป็นล็อกครับ หรือ Localize นั่นเองครับ ข้อความนี้หมายถึงเครื่องบินได้จับสัญญาณ ILS ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องบินก็จะหันหัวไปตามที่สัญญาณส่งออกมาครับ จุดสังเกตตัวต่อไปนะครับ ก็คือที่แถบ ILS ในแนวตั้งนะครับ เราจะเห็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ อยู่ที่ด้านบนสุด ตรงจุดนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนั้นนะครับ มีการวิ่งลงมาให้เรากดปุ่ม Approach ได้ทันทีครับ จะเป็นการใช้ Grid Slope มีการขยับลงมาแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Approach ที่ปุ่มนี้ทันทีนะครับ จะมีตัวหนังสือแสดงขึ้นมาว่า G S นะครับ และช่องที่สี่นะครับ จะมีคำว่า Cat สาม กับ Single ครับ และเมื่อ